ฮัลโหล มาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ เจอมะเหมี่ยวดอกถูกเข้าไปก็จะเห็นรถเข้าใหม่เมื่อนั้นนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ หนูน้อยหมวกแดงนะคะ นั่นเองนะคะคันนี้สวยมากเลยและที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าไมล์น้อยมากจริงๆ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น MINI COOPER นะคะ ตัว อาร์ ห้าแปด นะคะ ได้ชุดแต่งนะคะ Johnny Work ด้วยสวยมากจริงๆนะคะ ชุดแต่งตัวนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง เป็นรถนำเข้ามานะคะ รถจด สามสอง นะคะ ออกศูนย์ไม่ต้องห่วงเลยว่า เฮ้ย จดประกอบหรือเปล่า ไม่ใช่จดประกอบนะคะ เป็นรถนำเข้า สามสอง แท้ๆนะคะ ของศูนย์แท้ๆเลยนะคะ ไม่ใช่รถจดประกอบแน่นอนนะคะ คันนี้สามารถที่จะจัดได้เต็มเลยนะคะ ราคาอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เครื่อง พันหก นะคะ ตัวท็อปของรุ่น อาร์ ห้าแปด เอส แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดู body กันนะคะ เป็น MINI COOPER ตัว อาร์ ห้าแปด ตัวแต่งนะคะ Johnny Work ของตัวมินิเป็นชุดแต่งพิเศษของโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในรถของเขาจะเป็นสีดำสวยดุดัน เดี๋ยวเราไปดูรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอ่าภายในกันนะคะ อยากเห็นภายในกันแล้วใช่ไหม มาด้านข้างของเขาตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กของมินินะคะ แม็กตัวนี้นะคะ ขอบนะคะ ขอบ สิบเจ็ด แม็กบอกเลยว่าไม่มีริ้วรอย แม็กไม่มีดุ้ง ยางยังใช้ได้ดีอยู่นะคะ ตัวนี้โลโก้ของเขานะคะ ตัว S ค่ะ อาร์ ห้าแปด นะคะ ตัว S Top แล้วนะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ ด้านข้างของเขาตัวนี้จะเป็นตัวรถสีครีม ด้านข้างของเขาก็จะเป็นอ่าติดสีแดงนะคะ ให้เข้ากับหลังคาของเขานะคะ นี่ใส่หมวกมาอย่างสวยเลยสีแดงตัดกันสีครีมเท่มากจริงๆ เจอซุ้มล้อพวกนี้เข้าไปสีดำกับแม็กขอบสีดำเข้าไปใหญ่นะ เท่มาก บอกเลยว่าเท่มาก ด้านหลังอะมาค่ะดูด้านหลังของเขาตัวนี้จะทรงคล้ายๆแบบ ห้าประตูแบบคูเป้นะคะ เซ็นเซอร์มีทั้งหนึ่ง สองนะคะ สองจุดนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์สองจุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังว้าหนึ่งสองสามว้าว โอ้โห คือสวยอะแล้วก็บอกเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้ากลัว เอ้ย จะกินน้ำมันหรือเปล่า อยู่ในยุคประหยัดบอกเลยว่าไม่กินน้ำมันแน่นอนนะคะ เพราะเจ้าแรงม้าของเขาแรงม้าของเขาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเท่านั้นนะคะ เครื่อง พันหกร้อย นะคะ เหยียบวิ่งปรูดแน่นอนนะคะ ไม่อืดนะคะ โห ด้านหลังตัวนี้นะคะ สามารถที่จะ วางของได้นะคะ วางของได้แล้วก็อุ้ยดูแลอย่างดีเลย เนี่ย รถเพิ่งมาเลยยังไม่เก็บไม่ทำอะไรเลยแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ความสะอาดเอาไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน มาค่ะ เข้ามาดูข้างในกันนะคะ โอ้โห สวยอะอยากได้ แต่ไม่มีตังค์ซื้อ นะคะ ต้องล้านล้านกว่าไม่เหมาะกับเรานะคะอ่ะมาตัวนี้นะคะ จะเป็นกุญแจ กุญแจของเจ้ามินิก็จะเป็นแบบนี้เกือบทุกรุ่นนะคะ ก็ใส่เข้าไปปุ๊บเหยียบเบรกกดสตาร์ท โอ้โห เสียงเร้าใจมากสำหรับออปชั่นของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นมือกดสตาร์ทได้เลยนะคะ ใส่ตัวเมื่อกี้กุญแจของเขาดันเข้าไปแล้วก็ กดสตาร์ทได้เลยนะคะ ออปชั่นของเขานี่เลยมา สามารถที่จะกดโหมดพวกออปชั่นจากข้างหน้าหน้าจอหรือว่าตรงนี้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ สามารถที่จะสั่งการอ่าบลูทูธสั่งการด้วยเสียงได้นะคะบลูทูธสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เข้านี่นะคะ กดด้านตรงพวงมาลัย cruise control ของเขากดเลยและขึ้นบลูทูธคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะคะ นี่บลูทูธขึ้นแล้ว สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เครื่องเล่นซีดีกระจกไฟฟ้า central lock ทุกอย่าง เบาะหนังตึงเปรี้ยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ห้องโดยสารปรับได้ สิบสอง สีนะคะ เป็นพวกไฟซีนอนนะคะ ตัวนี้ แล้วที่สำคัญนะ ใหม่มาก คอนโซลหน้าของเขาบอกเลยว่าเนียบมากตัดพร้อมอ่า piano black สีดำมันทำให้ดูหรูหรา หรูหราโดดเด่น สล็อตแอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สล็อตแอร์นะคะ ตัวนี้เย็นฉ่ำแน่นอน เพราะนี่ขึ้นมาก็เย็นเลยนะคะ ใครนะคะสนใจรถมินิตัว อาร์ ห้าแปด ในตลาดไม่มีนะคะ โทรมาหามะเหมี่ยวดอกถูกได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น MINI COOPER อาร์ ห้าแปด ตัว S ตัวท็อปสุด ชุดแต่งนะคะ JCW นะคะ หายากในท้องตลาดไม่มีนะคะ แรงม้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเครื่อง พันหกร้อย นะคะ ประหยัดไม่กินน้ำมัน ขับแบบ ใครเห็นคลิป รีบโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง แต่ก่อนไปเดี๋ยวจะมาให้ดูเรือนไมล์มา ดูไมล์นิดนึง ไมล์ห้าหมื่นโล ขอโชว์หน่อยอยากโชว์ ปี สิบสอง ไมล์ห้าหมื่นโล หาไม่ได้จ้ะ ใหม่มากบอกเลย ความใหม่ความเนี้ยบต้องคันนี้ โทรมาเร็วๆนะคะ